อาจารย์น็อตตี้ตื่นคนนะครับ
อาจารย์นอตตี้ออกมาแล้วนะคะตอนนี้
มาผิดทาง มาผิดทางนะครับ อาจารย์น็อตตี้มาผิดทาง
ไอ้น้องก็เฮคิดว่าเฮไม่ไหม้ร่วง คิดว่าเฮไม่ไหม้ร่วง
พี่อ๋อพี่อ๋อคิดว่าเทใบไม้นี้ใช่ไหม
เออ เออคิดว่าไม่ไหม้คิดว่าเฮไม่ไหม้เดี๋ยวอาจารย์เดินมาข้างหลัง อ่านะครับใครใส่เสื้อสีแดงก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยครับเด้อ
โอ้ สีแดงเพียบเลยนะ ไม่เยอะมากท่านผู้ชม เอ๊ะเนี่ย ยิ่งกว่าดูคอนเสิร์ต
เขาไม่ได้หรอกครับ
นี่ครับ
เขาไม่ได้ขึ้นเขาไม่ได้แล้วครับไปยืนครับคุณกันเลยครับ อาจารย์ไม่ได้ปลูกแน่เลย
ภาพชัดเสียงชัดขอบคุณมากนะครับคุณรัตนา
วันนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเด้อวันนี้เราใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ
นี่นี่ ยิ่งกว่าคอนเสิร์ตครับ นี่ครับ อ่า
ตำหนักแตกครับวันนี้
โอ้โหนะครับ ที่มาเกาะต้นไม้ดูเลยครับข้างหลัง
คนนับพันนะ
ยืนโหนต้นไม้ดูแล้วครับ
คนเป็นพันเลยนะที่มา
ข้างหลังโหนต้นไม้ดูแล้วนะ
รอนะ
โอ้ ยืนต้นไม้ดูแล้วครับ
เยอะมาก โอ้โหปรากฏการณ์ ยอด
ในเบื้องไล่สดอาจารย์ฝากแชร์ด้วยครับที่เพจอาจารย์
ครับผม
เนี่ยกันนะครับเดี๋ยวจะเรื่องเออฝากแชร์เพจอาจารย์ด้วยนะเนาะ
เให้ดูภาพมุมกว้าง
เบื้องจะคล้องได้ไรสดก็ได้นะ
คนนับหมื่นเลย หลอก
เอาเรื่องไม่รอบอ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้ หลายกว่างวดก่อนอีกบัดนี้
แมน หลายครับ
ถ่ายรูปด้วย
เฮ้ยหมด
โลโลโล โลโล โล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  โลโล
ทางว่าจะได้ยินไหมครับหรือว่า
หรือว่าเสียงปกติได้ยินกว่า
เอา
นะเป็นยังไงพากันถือกินรอบเก่าหนึ่งเท่า งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ดาผมมาสั่นคน
พองวันนี้กลับมาเงียบกริบมานะ นะครับเลขคือยังว่าแหละเลขนี้เขามีหลุดนะครับเนาะ ก่อนหน้าที่เขาจะศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เขาก็เข้ามาแปดงวด ซึ่งงวดที่เก้ามันดังเกินไปมันก็เลยหลุด พอมันหลุดแล้วคืออย่างผมบอกว่าปูสีคันคนอยู่เด้อผู้ใดเศร้าต่ำ เดี๋ยวเถอะเบิ้งเลขที่ออกให้เบิ้งปรากฏว่างวดเมื่อกี้ออกเก้าหนึ่งเรื่องผมก็บอกลูกศิษย์เลยว่าผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง ผมไม่มากหลายกุ้งเน่าเก้าหนึ่งนี่นะครับเนาะ ส่วนตัวอาจารย์ก็ได้ลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบนะครับ ตรงอื่นไม่ต้องว่าถึงหลายอยู่แล้วนะครับ หลายอยู่แล้วแล้วก็เด้งบนเด้งล่างอีก งวดนี้มันก็กลับมาดังอีกครั้ง ส่วนเลขทูบนั่นเขาได้ปล่อยไปแล้วงวดก้อนนี่มันง่ายเพราะว่าหยัง เลขทูบมันก็ได้ทิปเก้าเลขทูบเขาก็ได้ทิปเก้ามันได้สื่อไง มันตรงกันเขาก็เลยต้องอัด แล้ววันที่หนึ่งงวดนี้อาท้องเลขทูบเด้อ
ดูนะครับหนึ่ง เก้า ห้า
นะครับอาจารย์จะชุดได้โตเก้า ซึ่ง มันแปลกเด้เป็นอย่างที่ได้โตเก้าก็เลยว่าเออถ้าเจ็ดเก้าผมไม่กล้าให้โตเก้านะสิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดเนาะกับมีเจ็ดเก้า เจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งอ่า เจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งเม็ดเดียวนี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดซึ่งเก้าเจ็ดเพิ่งออกไปแต่อาจารย์ให้อีก มันไม่มีอย่างแน่นอนครับมันออกได้หมดวันที่นี่ไปจุดเลขลูก ก็ได้ได้โคตรเกือบเอา ก็ได้ได้โตเมื่อกี้ก็ได้โตเก้างวดก้อนที่จุด ซึ่งความหมายน่าจะเป็นโตเก้าครับแต่ว่าถามว่างวดนี้มักตัวไหน ในอันชุดเจ็ดน่ะก็จะมักเจ็ดหนึ่งหลายที่สุดนะครับอ่าเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้าที่ไปเฮ็ดมา ส่วนสามตัวตัวที่มากที่สุดก็เป็นเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดตำแหน่งนี้ นะครับที่มากที่สุด ส่วนเลขทูปนี่มักคู่สุดท้าย นี่ตัวเนี้ย มักตัวเนี้ยที่สุดเลยหวังว่าจะกลับหัวนะปูหามกลับเด้อบ่เอาบ่อยากกลับนะครับ อ่าก็มักตัวนี้ที่สุดได้หลายบ่ล่ะแม่ แต่ละคน ได้อยู่ งวดศูนย์ก็เหมือนหลายแล้วน่ะ งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์แม่เราก็มาเด้ เราก็สิอัดเหมือน คุ้มคือกันล่ะเนาะแต่ก็คือว่าล่ะครับ ปูคัดคนเพราะงวดเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าซุ้มธิดาผมมันก็ซื้อน้ำแล้ว เดี๋ยวปูสิเฮ็ดอย่างนี้เองปูเราก็เฮ็ดอย่างนี้เองนะครับก็คือว่าเลขนี้เขาไม่หลุดครับถ้ามันดังคักเข้าก็ให้เล่นเบาๆพอเวลามันดังคักนี่มันก็มีคนสั่งล่มเขาได้นะครับเนาะแล้วก็ อ่าทุ่มมาเสือมันกลับมาซื้อน้ำอีกเลยได้งวดนี่ มันสารภาพผิดกว่าท่านนะ อาจารย์น็อตตี้งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ตื่นเศร้าขึ้นนี่เห็นกระเจ้าโพดเปลี่ยนเลยศูนย์พ่อมึงเหรอนะ อาจารย์น็อตตี้ฮุจีว่าหน้างวดน่ะแม่ นะครับมันก็ถือได้ธรรมดาแต่ว่ากะค่าสถิตินะครับสิบเอ็ดงวดถ้ารวมเลขลูกเลขวิ่งเลขรูดเราเข้าไปทั้งสิบงวดหลุดแค่งวดเดียวคือหนึ่งพฤศจิกาเท่านั้นนะครับแต่เราจะไม่ได้นับสิบเอ็ดเรานับงวดนี้เป็นงวดที่สามพอ งวดก้อนเนี่ยคนตาหอดดาวข้างงวดนี้คนตาหอดดาวผู้โตหุ่นไปไกลก็เก่า อ่ะแต่นั่งอยู่นี่ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งทุกคนนะครับเด้อ คือว่าครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเด้อ ได้สโลแกนเรื่อยๆเลย กะมาที่นี่การเฮียนะครับผมจะขอความเห็นใจ ลูกศิษย์นี่ถ่าอยู่มองล้านล้านล้านมันก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเวลาเฮียให้ยางไปเลี้ยงหุ่นเนื้อห่ามไก่เครื่องถนนมาเริ่มงวดก้อนน่ะมันปิดการจราจรเขาเขาด่าพอผมนะ แม่ผมผมกับศูนย์นึกกันแหละว่าเขาขวางถนนไปแต่ว่าหน้าอำเภอนี่ก็ต้องไปนะผมผมจะไปกับทีมงานยูทูบเบอร์ไปแห่มาเพราะว่าถ้าเขาไปน้ำกันเมื่อบัดมาแล้วหาหมองจอดรถก็ได้วุ่นวันกลายเป็นวุ่นวายนะครับเขาปัดหาอยู่ร้านมันก็ได้พอมาแล้วผมก็สิเอาคณะกองเงาลงหันเขากับยางแห่มามาหอด ร้านจอดร้านจอดรถเฮาหมองนี่นะครับเนาะเขาเคลียร์ร้านออกหรือเปล่า ไม่เขาจะเคลียร์ร้านไหนบอกไป บ่ นั่งรถอะไรครับ รถอะไรเนาะครับครับแย่งกูอีกเข้าไปแย่แย่กันเนี่ยนะเพราะว่าตอนเขาสิมัดป้อนไหมนี่มันป้อนไม่ได้หรอกมันเหยียบกันตายครับ เดี๋ยวถามมางวดนี่คนหลายว่าหลายกว่าข้างก่อน ข้างก่อนบ่หลายแบบนี้แต่งวดนี้ผมก็ลบคำข้อละหาได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมถึงด่าคือยังมานี่ ครับแต่ว่าพองวดนี้มาปุ๊บนะตุ้มดาวกล้าด่าผมเลยนะครับ แล้วก็ งวดหน้านี่มันจะเดือนนี้มันจะมีเลขอยู่สามเดือนเนาะอาจารย์ไปพยายามหาค่าน้ำมันให้ใส่ปีใหม่นะครับเด้อจะได้ไปฉลองกับครอบครัว โอ้ยเมียเด้ โอ้ยดูหน่อยเนาะบาท ไปนะครับเด้อ สาวคน
สาวโทรหายกับ
มาไหนเบ้าเบ้า โอ้เบาเบาได้บักเกิน โอ้ปากขอบคุณลงท่านในติ่มไผ่ทองนะครับเนาะเพิ่น โอ้ลงท้ายอยู่ข้างหน้านะครับเด้อเหมือนเราบอก โอ้ครับอนุโมทนาบุญนะครับเด้อ
อ่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะ
กันบ่ขั้นเหมือนจะไปแย่งกันเอาเด้อพี่น้อง
อ่ะอาจารย์น็อตตี้ก็ให้แล้วนะหารีบรีบหาซื้อกันนะครับผม
มีลงทาน
ย้ำว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะทุกท่าน สวัสดีครับ
อาจารย์น็อต